สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Showroom My Living นะครับ และวันนี้ผมนะครับธนวัฒน์
ค่ะ
สุขัคคานนท์พี่ตุ้มนะครับ
ค่ะ และเกรซมหาดำรงกุลค่ะ
ครับเราทั้งคู่นะครับจะมานำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับ และแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
RCD Live Decor Design Center ครับบลูมนะครับผู้นำเรื่อง Fitting กับความเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์แบบ
และเตก้านะคะ Cook with Love นะคะ และยังมี Silestone นะคะหินควอตซ์ที่มีคุณภาพจากประเทศสเปนค่ะค่ะ
เราเอาเรื่องประเด็นเรื่องครัวมาคุยกันก่อนเลยดีกว่า
ตรงนี้เลยค่ะพี่ตุ้ม
ใช่ไหมตรงนี้เลยนะครับเราเรียกชุดนี้ว่าอะไรครับเกรซ
ค่ะ Grand Panorama ค่ะพี่ตุ้ม
ทำไมถึงเรียกว่า grand ก็คือมีความใหญ่พาโนรามาก็คือมุมมองที่กว้างขวางนั่นเองนะครับจุดเด่นนะครับนอกจากจะใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
top หิน silestone แล้วที่เราเห็นเนี่ยนะครับผนังที่เป็นบานตู้เนี่ยดูเหมือนไม่ใช่เป็นไม้เลยเนาะ
ค่ะ คือดูอย่างเงี้ยดูไกลๆเนี่ยนะคะ เหมือนสี metallic แล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าโลหะ
ที่เป็นไม้ซ้อร่องและพ่นสีเมทัลลิกเนี่ยจริงๆแล้วหลักการเดียวก็เหมือนกับสีพ่นรถยนต์นะฮะเกรซ
ค่ะ
ก็คือว่าสีเนี่ยมันจะไปเคลือบหน้าและทำให้ตัวไม้เนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีลักษณะของสีเนี่ย
อืม ค่ะ
เรียบสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะเกรซ
ค่ะ
ตู้ที่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเก็บของได้เนี้ยบไปกับผนังเลยนะครับตู้สูงของดีไซน์ชุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะประหยัดพื้นที่แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถูกซ่อนไว้ในผนังได้อย่างเรียบร้อยเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณผู้ชมจะดูชุดครัวเนี่ยนะครับอย่าดูแต่เฉพาะภายนอกอย่างเดียว
ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้เลยการใช้งานเนี่ยจะต้องดูภายในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์
ค่ะ ถูกค่ะ
fitting นะครับควรจะเลือกที่มีคุณภาพที่ดีครัวธรรมดาธรรมดาก็จะเป็นครัวที่ดูทันสมัยได้ถ้าอุปกรณ์เนี่ยรองรับดีๆเช่นชุดนี้เนี่ยเขาจะมีลิ้นชักที่เป็นตะแกรงสแตนเลสรับน้ำหนักดีมาก
ค่ะ ค่ะและที่พี่ตุ้มบอกว่า
นะครับ
fitting เนี่ยสำคัญก็คือเวลาเลื่อนออกมาค่ะพี่ตุ้มเขามี motion ที่ดีมาก แล้วพอเวลาดันกลับเข้าไปเขาดูดกลับเข้าไปเอง
บางทีเป็น soft close ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ที่เป็นตัวเสริมอย่างเช่นตัวเนี้ย
ค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะทำจาก stainless steel นะคะพี่ตุ้ม และแทนที่เราไม่รู้จะเก็บแก้วไวน์แก้วแชมเปญที่ไหน เราก็มาแขวนไว้นี้นะคะ
ประหยัดพื้นที่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็โชว์ด้านบนให้ทำให้การตกแต่งเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาดูของที่โชว์จริงอยู่ที่นี่มาที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RCD Life Decor Design Center นะครับคุณผู้ชมรู้จักเจวินูก็คือฝั่งตรงข้ามเลย
ค่ะ ทองหล่อ15อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงชุดครัวแล้วพูดถึงอะไรไปก็แล้วนะครับผมมีการบ้านทำมาให้คุณผู้ชมรับรองว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมแน่ๆเลยครับคุณผู้ชมอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะคนคนนี้
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ใครใช่ไหมคะ
มีผลงานอะไรเป็นใครมาจากไหนนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ งั้นพี่ตุ้มรู้จักนี้ไหมคะเวลาแบบว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่แล้วเขามักจะพูดมันใหญ่มาก
นะพี่กำลังจะบอกว่าไอ้มันใหญ่มากเนี่ยออกแบบด้วยคนคนนี้นะครับถ้าบอกว่าปิตุพงศ์ไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าแจ็คซูเปอร์แมชชีนเนี่ย
ค่ะ นั่นไง
เป็นที่รู้จักแน่นอน
นั่นไงค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณแจ็คเนี่ยเป็นผู้ที่มีแรงบันดาลใจในการดีไซน์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะการนำเอาความเป็นไทยมาออกแบบ
ค่ะ ความเป็นไทยนะที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าเอาลายกระหนกหรือว่าเอาอะไรที่แกะสลักประเภทนั้นนะคะแต่ความเป็นไทยที่เป็นวิถีชีวิตของพวกเราชาวไทยเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นของเล่นโบราณอาจจะเป็นขนมโบราณอาจจะเป็นสิ่งของโบราณนะคะที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนำมารวมตัวกัน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมอยากดูเลยใช่ไหมครับไปชมกันในช่วงกราฟปิ้งครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมปิตุพงศ์ เชา วกุลครับ ผมว่าแนวทางออกแบบของ Super Machine Studio ก็จะเป็นแนวทางแบบบ้านๆนะครับสังเกตสิ่งแวดล้อมของเราว่ามันสวยงามยังไงแล้วเราก็เอาสิ่งแวดล้อมของเรามาใช้ จริงๆผมเริ่มต้นโปรเจกต์แรกที่ผมทำคอนเสิร์ตให้กับ Paradox แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็น Big Mountain Music Festival เมื่อ 5 ปีที่แล้วเคยมีประสบการณ์ว่าจะทำ Music Festival อยู่แบบ 2 วัน 2 คืน แล้วมีคนแบบ 3-4 หมื่นคนมาเราจะจัดการยังไงมันเป็นโปรเจกต์แรกที่เราเริ่มจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหยิบเอาขัดน้ำพลาสติกมาใช้ผ้าขาวม้าทำหุ่นยนต์ยักษ์ใช้ไม้ไผ่สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราพอมาใช้แล้วคนชอบประสบความสำเร็จเราก็เลยเริ่มเห็นคุณค่าแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาใช้ในงานของเรามากขึ้น วงการออกแบบไทยคือไอ้คำว่าความเป็นไทยถ้าเกิดเป็นวงการ ดนตรีอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ชุดไทยแล้วก็เอาเล็บมาติดยาวๆนั่นก็เป็นไทยละมันเป็นหนึ่ง layer ของความเป็นไทยเท่านั้นเองเป็นความเป็นไทยที่มาจากอดีตแต่ความเป็นไทยสมัยปัจจุบันมันคือเนี่ยนั่งรถสองแถวสีแดงผ่านในซอยหรือว่าสายไฟฟ้าที่ตัดผ่านไปมาระโยงระยางระเกะระกะอันนี้คือความเป็นไทยทั้งหมดจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรมากผมก็แค่หยิบสิ่งที่ผมเห็นรอบๆตัวมาใช้เท่านั้นเอง ช่วงหลังๆผมจะทำงานลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย Big Mountain Music Festival เราก็อยู่กับความฝันและความตั้งใจของเขาด้วยมันไม่ได้เหมือนกับเราออกแบบอย่างเดียวแต่เราช่วยเขาสร้างด้วยเขาก็สร้างเองเราก็ทาสีกันเองสร้างนี่คือสร้างเลยนาฬิกาข้างหลังนี้ผมก็สร้างเลยไปซื้อของมาด้วยแล้วก็ทำเองด้วย ตึกนี้เป็นตึกเก่าที่แบบ convert จากตึกแถวให้กลายเป็นโฮสเทลคือเราไม่ได้อยากให้ตึกนี้พอสร้างเสร็จออกมาแล้วมันเป็น modern แบบสุดๆเลยเราอยากให้แขกที่เข้ามาพักเนี่ยรู้ว่าอันเนี้ยแต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเคยเป็นอย่างอื่นมาก่อนแล้วมันกลายมาเป็นอย่างเงี้ยบวกกับอีกหนึ่ง layer คือความทรงจำหรือประสบการณ์ของเจ้าของแล้วก็ประสบการณ์ของผู้ออกแบบ สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะขึ้นมาเป็นดีไซเนอร์หรือเป็นสถาปนิกสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเรามากกว่าคือเราเป็นคนช่างสังเกตอะเหมือนกับมองมันแล้วก็เอาทัศนคติของเราอะทับลงไปตั้งใจอันนี้แหละจะทำให้เราประสบความสำเร็จคิดว่า
คุณผู้ชมครับฟังคุณแจ็คพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมคงจะแบบได้ดีไซน์ได้ไอเดียได้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเยอะแยะมากเลยนะครับแต่เราจะมารวบรวมเป็นข้อๆเพื่อจะได้สรุปให้ฟัง
ค่ะ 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 เรามา grabbing กัน <laughs> ใช่ค่ะ
มา grabbing กันนะครับ เริ่มต้นจากอันแรกเลยดีกว่านะครับเสากลางห้องเกรซ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นประเด็นของหลายๆคนมากเลยว่ามันไม่สวยค่ะพี่
เสา นะครับแต่คุณแจ็คเนี่ยได้ไปเอารูปฟอร์มของวงกลม
ค่ะ ค่ะ
เอามาบังเสาไว้ขณะเดียวกันเนี่ยเขาได้ตกแต่งให้เหมือนประติมากรรมอยู่กลางห้อง
ใช่ค่ะ
เสาก็หายไป
ค่ะ
วงล้อที่เป็นสีสันเนี่ยนะสวยมาก
สวยแล้วก็ทำให้เราอยากไปถ่ายรูปด้วยและด้านหลังนะคะก็ยังมีการเซ็นชื่อต่างๆของคนที่มาเยี่ยมเยียน
เป็น ที่ระลึกนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไอเดียที่อยากจะเน้นนะครับคุณผู้ชมโค้ดไว้นิดหนึ่งครับสีสันที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากของเล่นถูกๆแถวแถวสำเพ็งนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมนะครับเลือกเฉดสี
ค่ะ
เลือกการวางน้ำหนักให้มันเกิดเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
blend สีพอมารวมกันกลายเป็นประติมากรรมซึ่งใหญ่มันใหญ่มากแต่นี้เป็น
ค่ะ
grabbing อันแรกที่เรามาฝากครับ
สำหรับชิ้นที่2เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะเป็น art piece ชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเราก็จะตัด magazine หรือหนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะมาแปะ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 แล้วก็ไล่เฉดสี
ครับ ใช่ครับ แมกกาซีน ครับ
และพี่ตุ้มเชื่อไหมคะว่ามองไปเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะว่าประตูอยู่ไหนเพราะว่าเขา blend in กันไปหมดเรียบร้อยเลย
กลายเป็นประติมากรรมชิ้นใหญ่ติดผนังไปเลยนะครับ
ใช่อันนั้นก็คือดีไซน์อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วครับมา grabbing อันที่3อะไรดีอะเกรซ
อ่ะ wrapping อันที่3นะคะไม่ยากเลยค่ะพี่ตุ้มเขาไปรื้อประตูเก่ามาแล้วแบบเขาก็เสียดายสิคะว่าแบบว่าจะทิ้งไปก็มันก็เหมือนของไม่มีค่าแต่ถ้าเกิดเอามาประดับประดานะคะเป็นด้านข้างของกำแพงเนี่ยตั้งขึ้นตั้งลงสลับกันไปนะคะก็ออกมาเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะคะ
ไปรื้อประตูมามีอะไรมา ครับ ใช่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อีกเหมือนกันถ้าเรามาติดเฉยๆเนี่ยเราอาจจะสวยไม่เหมือนของคุณแจ็คคุณแจ็คก็ใช้วิธีการคุมสีให้มันเป็นโทนเดียวกันนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยของแตกต่าง
ค่ะ นั่นสิคะทำไงดีคะ อ๋อ ค่ะ
texture ผิวสัมผัสนะครับลวดลายแต่ใช้สีเดียวกันเนี่ยมา
อ๋อ ค่ะ
cover ซะมันก็เป็นชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานขนาดใหญ่ที่ดูกลมกลืนกันได้อันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเทคนิคที่รับรองเลยคุณแจ็คเนี่ยจะใช้ลักษณะนี้บ่อยๆมาดูอันต่อไปครับอันนี้เนี่ยพี่ตุ้มชอบมากเลย
ค่ะ
เกรซเป็นคนชอบใช้ผ้าพี่รู้แต่การที่จะทำเป็นไทยเนี่ยบางทีหยิบจับของใกล้ตัวซึ่งเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เอามาเช็ดตัวหรือว่าห่อหุ้มร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โหเดี๋ยวนี้ทำได้เยอะ
มาดัดแปลงนะครับมาทำเป็นโคมไฟมาทำเป็นอะไรหรือแม้แต่ทำเป็นเบาะนั่งเห็นไหมที่เขานั่งกันเนี่ยคือแบบนั่งแบบไทยเลย
ค่ะ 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 แบบสบายๆนะคะของทิชชู่
ใช่
ของใช้ในห้องน้ำใช้ผ้าขาวม้าได้หมดเลย
แม้แต่ระเบียงเล็กๆนะเขาก็เอาลักษณะของเสื่อที่ทำจากไม้ไผ่เนี่ยเอามาตกแต่งทั้งผนังและทำเป็นพื้นอันนี้คือเป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เสน่ห์ของสถานที่เนี่ยมีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หมดหรือยังครับเกรซ
หมดแล้วก็ได้อย่าเพิ่งหมดเลยค่ะพี่มีอีกไอเดียหนึ่งที่เกรซคิดว่าน่า
อีกหนึ่งอัน
จะเป็นที่สนใจของท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเกรซก็สนใจเพราะจริงๆแล้วเป็นไฟที่เราใช้อยู่ข้างนอกถนนแต่เราขอนำเข้ามาใช้ในตัวอาคาร
อันนี้แหละครับเป็นที่มาของมันใหญ่มากอีกเหมือนกันนะครับคือเราเริ่มจับสไตล์ของคุณแจ็คได้แล้วแกจะเอาของที่แบบสเกลใหญ่ๆ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
over scale เนี่ยเอามาทำเขาเรียกเซอร์ไพรส์ให้เกิดความรู้สึกแบบประหลาดใจหรือประทับใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคิดไม่ถึงคิดไม่ถึงพี่ตุ้ม
ได้ ใช้คำว่าคิดไม่ถึงหรือได้ความรู้สึกประทับใจใหม่ๆนั่นเองแต่คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใช้โคมไฟถนนมาตกแต่งภายในอาคารนะครับเปลี่ยนวัตต์ของหลอดไฟสักนิดนึงนะครับเปลี่ยนสัก20วัตต์30วัตต์ก็พอหรือจะเป็นหลอด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
LED ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้แสงสว่างตรงนั้นเนี่ยสวยพอเหมาะพอดี
ค่ะ ใช่เพราะเราแค่ต้องการเชฟนะคะเราไม่ต้องการแสงสว่างของไฟถนนมาอยู่ในอาคารตึกข้างในนะคะเพราะจะเป็นการสิ้นเปลืองมากแล้วก็อันตรายมากด้วยค่ะ
ไม่น่าจะใช้จะสว่างเกินไปนั่นเองนะครับนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
grabbing ที่เรานำมาฝากกันนะครับหวังว่าคุณผู้ชมนะครับได้ดูไอเดียมันๆและแรงบันดาลใจดีๆอย่างเงี้ยอยากจะลุกขึ้นมา
ค่ะ แต่งบ้านเราบ้าง <laughs> ค่ะ
แต่งบ้านของเราบ้างนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เกรซกับผมเนี่ยพอดูปุ๊บ เราชอบไอเดียเขาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำของเราบ้างนะครับเรามาทำเป็นยังไงนั้นมีช่วง
เกดมีไอเดียเลยอ่ะพี่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
doing ทำตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูด้วยครับติดตามครับในช่วง
ค่ะ
doing ครับ